ฟังไปด้วยคิดตามไปด้วยแล้วก็สามารถที่จะหาฆาตกรไปพร้อมกันด้วยนะครับผมก็จะทำให้การฟังสปอยหนังเรื่องนี้เนี่ยสนุกมากขึ้นอีกนะครับผม
เพื่อนๆทุกคนที่ชอบฟังสปอยหนังนอกกระแสนะครับก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามใหม่ๆนะกดสั่นกระดิ่งไว้เลย
สวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสก็เป็นรายการที่รีวิวหนังนอกกระแสหนูๆที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูหรือคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจผมก็จะไปดูมากเลยเพื่อนๆฟังครับส่วนหนังในคราวนี้นะครับคือเรื่อง Remote De Korosareru ฆาตกรรมแชทออนไลน์นะครับผมในคลิปนี้นะครับพอดีว่าช่วงนี้ครับผมเป็นหวัดนะครับผมก็เลยอาจจะมีเสียงอู้อี้ไปบ้างสักเล็กน้อยนะครับก็ต้องขออภัยคนฟังไว้ด้วยนะครับผมส่วนเรื่องย่อในคราวนี้นะครับก็เกี่ยวเพื่อนวัยมัธยมหกคนนะครับที่เจ็ดปีผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้ตั้งกลุ่มแชทออนไลน์กันพูดถึงเพื่อนคนที่เจ็ดนะฮะและทันใดนั้นเองนะครับเพื่อนในกลุ่มออนไลน์เนี่ยก็เริ่มตายกันไปทีละคนทีละคนทีละคน ปริศนาในคราวนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับเพื่อนคนที่เจ็ดหรือเปล่าและเกี่ยวข้องกับเรื่องราวในอดีตตอนสมัยมัธยมหรือไม่ฆาตกรจะเป็นหนึ่งในหกคนนี้หรือเปล่าและมีแรงจูงใจอะไรกันแน่ก็ไปลองฟังสปอยกันได้เลยครับ และหลังจากนี้ก็คือสปอยนะครับผมใครที่คิดจะไปดูนะฮะก็ปิดคลิปนี้ได้เลยครับแต่ถ้าใครที่ไม่คิดจะไปดูนะฮะก็ฟังผมสปอยแล้วกันนะครับแต่ผมขอบอกก่อนนะครับว่าหนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังสืบสวนสอบสวนที่สนุกมากๆเลยนะครับ คือเราสามารถที่จะ ฟังไปด้วยคิดตามไปด้วยแล้วก็สามารถที่จะหาฆาตกรไปพร้อมกันด้วยนะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองฟังรายละเอียดบทพูดการกระทำของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยแล้วลองเดาไปพร้อมกันนะครับก็จะทำให้การฟังสปอยหนังเรื่องนี้เนี่ยสนุกมากขึ้นอีกนะครับผมก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยลองตั้งใจฟังกันดูนะครับเริ่มเรื่องนะครับก็เป็นภาพในอดีตที่เพื่อนๆมัธยมชายหญิงเนี่ยกำลังฉลองวันเกิดให้เพื่อนในกลุ่มโดยที่มีผู้ชายคนหนึ่งในกลุ่มที่ชื่อคาซุมะมีอาการมึนเมาอยู่บนดาดฟ้าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเลยมาตามทุกคนเนี่ยสนิทสนมกันมากเลยครับและเจ็ดปีต่อมาแว่นซึ่งเปิดร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ก็ได้เปิดโปรแกรมแชทออนไลน์กันซึ่งเพื่อนๆทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าซึ่งในตอนนี้ผมจะแนะนำตัวละครในเรื่องก่อนนะครับ หนึ่งนะครับหล่อ สองสวย สามแว่น สี่ตาหวานห้าอ้วนนะครับซึ่งผมก็จะขอตั้งชื่อใหม่ตามลักษณะของตัวละครนั้นๆนะครับเพราะในหนังเรื่องนี้นะครับเวลาเขาเรียกกันเนี่ยมันจะเรียกบางคนก็จะเรียกชื่อบ้างบางคนก็จะเรียกนามสกุลบ้างก็อาจจะทำให้แบบฟังแล้วสับสนได้นะครับผมผมจะเรียกตามนี้แล้วกันนะทุกคนเนี่ยก็พูดเรื่องหลังจากการกักตัวบางคนเนี่ยก็ต้องออกไปทำงานข้างนอกเช่นอ้วนที่ทำไซต์ก่อสร้างอยากออกไปข้างนอกแล้ว หรือว่าสวยเนี่ยที่ทำอาชีพทำเว็บเลยอยากอยู่บ้านจะได้ไม่ต้องไปแต่งหน้าด้วยซึ่งไอ้รอเนี่ยมันก็แซวว่า เธอนี่นะหมดความเป็นผู้หญิงไปแล้วเหรอฮ่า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  จนแว่นมันก็พูดขึ้นมาว่าเออแต่วันก่อนน่ะ มีตำรวจสองคนมาที่ร้านนะและถามถึงคาซุมะด้วย คาซุมะก็คือคนที่เมาอยู่บนดาดฟ้าตอนต้นเรื่องนั่นแหละครับแต่แว่นก็บอกตำรวจไปว่าเป็นเพื่อนสมัยม.ปลายแต่ไม่ได้เจอกันนานแล้วพอถามเสร็จเนี่ยตำรวจก็กลับไปเลยนะครับซึ่งตาหวานก็บอกว่าเออวันก่อนก็มีโทรศัพท์แปลกๆโทรมาหาฉันเหมือนกันนะส่วนสวยก็บอกว่า มีตำรวจไปหาที่บ้านพ่อแม่ฉันเหมือนกันเลยนะ แม่ฉันโทรมาบอกว่าเป็นห่วงฉันน่ะไอ้หล่อก็เลยบอกว่าเฮ้ย อย่างนี้ตำรวจน่ะเขาออกตามหาคาซุมะกันทั่วประเทศเลยเหรอ ตอนนี้นะครับบรรยากาศก็เลยเริ่มคิดเครียดแล้วทันใดนั้นนะครับก็มีเสียง แงว เสียงน้องแมวนะครับผมอ้วนเลยพูดว่าล่าสุดน่ะคาซุมะทำงานอะไรเหรอ ตาหวานก็เลยบอกว่า น่าจะเป็นพนักงานร้านอุปกรณ์กีฬานะ แว่นเลยบอกเรื่องนี้น่ะสวยน่าจะรู้ดีกว่าใครนะก็เมื่อก่อนเคยอี ซึ่งตรงนี้นะครับก็เดาว่าเมื่อก่อนเนี่ยสวยกับคาซุมะเนี่ยน่าจะเคยกิ๊กกันมาก่อนนะครับ หล่อมาเลยบอกว่า คาซุมะเนี่ยเกี่ยวข้องกับคดีทุจริตอะไรหรือเปล่านะแล้วแว่นก็เลยพูดขึ้นมาว่าตำรวจสองคนที่ไปหาฉันนี่ก็ไม่รู้ว่าใช่ตำรวจจริงหรือเปล่านะเพราะฉันเนี่ยก็ไม่ได้ขอดูบัตรด้วยทันใดนั้นนะครับสมาชิกใหม่ก็เข้ามาผมขอให้ชื่อว่าไอ้เก่งแล้วกันนะเพราะว่าที่มันมาช้าเนี่ย เพราะมันเพิ่งคุยงานแชทออนไลน์ที่ลอนดอนเสร็จใหม่ๆนะครับไอ้หล่อเลยถามไอ้เก่งว่า มีตำรวจโทรมาถามเรื่องคาซุมะไหม ซึ่งเก่งก็บอกว่าก็มีนะทำไมเหรอทุกคนนะครับก็ไม่รู้ว่าทำไมตำรวจต้องตามหาคาซุมะเบอร์โทรก็ไม่มี แต่เก่งนะครับมีเบอร์โทรคาซุมะอยู่นะฮะทุกคนก็เลยตกใจว่าเก่งเนี่ยสนิทกับคาซุมะเหรอ เก่งเนี่ยก็เลยบอกว่าตอนที่มีโควิดเนี่ยเคยให้คาซุมะมานอนที่บ้านก็เลยได้คุยกันซึ่งคาซุมะเนี่ยพูดเรื่องต่อจิ๊กซอว์ สองหมื่น ชิ้นเป็นรูปปราสาทยากๆและบอกว่าคิดถึงสวยด้วยนะบอกว่าช่วงนี้สวยเป็นไงบ้าง และสักพักนะครับก็มีสายเข้าเก่งพอดีก็เลยขอพักจอไปก่อน พอสวยได้ยินอย่างนั้นนะครับสวยเลยบอกว่าเอ๊ะทำไมเก่งต้องพูดโกหกแบบนั้นด้วยล่ะ เพราะจริงๆอ่ะ สวยก็เพิ่งเจอคาซุมะไม่นานนี้เองนะ และคนที่ชอบต่อจิ๊กซอว์น่ะ คือตัวสวยเองต่างหากและสวยก็เลยถามทุกคนว่า จำผู้หญิงที่ชื่อยูมิโกะได้ไหมซึ่งพอสวยถามแบบนี้แล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยถึงกับอึ้งกันมากเลยนะครับสวยเลยบอกว่า คาซุมะน่ะเคยบอกฉัน ว่ายูมิโกะน่ะไม่ได้ฆ่าตัวตายนะ ไอ้หลอก็เลยบอกว่า เราไม่เห็นเธอตอนโดด เห็นอีกทีเนี่ยก็อยู่บนพื้นแล้ว แล้วตาหวานก็พูดขึ้นมาอีกว่า แต่เธอทิ้งจดหมายลาตายไว้ไม่ใช่หรอแล้วตำรวจน่ะก็ตีความคดีเป็นฆ่าตัวตายไปแล้วนะและสวยมันก็โผล่ขึ้นมาว่า เพราะตอนนั้นน่ะแล้วหนีออกมาก่อนนะสิอ้วนมันก็แย้งขึ้นมาว่า ก็ตอนนั้นน่ะเราเมายากันนี่นา จะให้อยู่ได้ยังไงล่ะสวยก็เลยพูดต่อว่า ในวันนั้นน่ะ คาซุมะเห็นเงาคนอยู่กับยูมิโกะก่อนตาย เพราะคาซุมะน่ะ จะเซลฟี่ตัวเองพอดี รูปเลยถ่ายติดคนอื่นมาด้วย แต่สวยเองอ่ะก็ยังไม่กล้าดูรูปนั้นนะ ทันใดนั้นเองนะครับก็มีข่าวมาว่าบ้านของคาซุมะไฟไหม้แล้วก็พบศพแล้วแต่ยังไม่ยืนยันผู้ตายนะครับซึ่งเก่งที่เข้ามาในแชทตอนนั้นพอดีเนี่ยก็ตกใจมากเพราะว่ากะว่าจะโทรไปหาคาซุมะพอดี และตอนนั้นเองนะครับที่โทรศัพท์ของตาหวานก็ดังขึ้นแต่ไม่ได้รับสวยจึงเห็นว่าโทรศัพท์นั้นน่ะมันเป็นของคาซุมะนี่นา ไปอยู่กับเธอได้ยังไง ตอนนี้นะครับทุกคนเนี่ยสับสนแล้วก็งงกันมากว่าเกิดอะไรขึ้น แว่นเลยถามเก่งว่า นายปิดบังความลับอะไรไว้กันแน่ เก่งเลยบอกว่า จริงๆแล้วน่ะ คาซุมะไม่ได้ไปที่บ้านฉันหรอก แต่เราสามคนน่ะ ไปเจอกันที่บ้านตาหวาน และคาซุมะน่ะมาขอคำปรึกษา เพราะว่ามีคนมาข่มขู่ว่าให้สารภาพเรื่องยูมิโกะซะ ไม่เช่นนั้นน่ะ จะไล่ฆ่าคนบนดาดฟ้าทีละคนซึ่งคนบนดาดฟ้าเนี่ยก็คือเพื่อนๆในกลุ่มนี้นั่นเองครับทุกคนเนี่ยตกใจมากแล้วก็แบบเฮ้ยมันเกิดบ้าอะไรกันวะมีคนจะมาฆ่าพวกเราเหรอทันใดนั้นเองก็มีคนมากดออดบ้านตาหวานออดออดออด ตาหวานก็แบบใครมาหากูดึกๆดื่นๆวะ ตาหวานเลยลุกขึ้นไปดูนะครับที่เหลือเนี่ยก็เลยคุยกันว่า หรือยูมิโกะไม่ได้ฆ่าตัวตาย และเงาที่เห็นนั้นน่ะก็คือฆาตกรที่ฆ่ายูมิโกะหรือเปล่า และฆาตกรน่ะ ก็อาจจะต้องอยู่ในกลุ่มพวกเราเองนี่แหละแล้วทุกคนนะครับก็เลยสารภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ยคาซุมะไปหาทุกคนที่บ้านเลยนะครับแต่คาซุมะเนี่ยสั่งมาว่าห้ามบอกใครว่ามาหานะและในตอนนั้นเองนะครับที่สวยเนี่ยสังเกตว่าทำไมตาหวานหายไปจากจอนานจัง แค่ไปที่หน้าประตูเองนะ สวยเลยโทรหาตาหวานนะครับแต่ไม่รับนะครับคราวนี้ทุกคนเลยตระหนกว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่อ้วนเลยบอกว่า เดี๋ยวอาสาขับมอเตอร์ไซค์ไปบ้านตาหวานเองแค่สิบห้านาทีนะเดี๋ยวฉันไปตามให้ซึ่งตอนนี้นะครับในจอออนไลน์จึงเหลือแค่สี่คนเท่านั้นนะครับ สักพักเนี่ยก็มีโทรศัพท์เข้ามาที่ไอลอถามถึงคาซุมะไอลอก็ตอบอะไรไม่ได้นะครับ แว่นก็ถามว่า ไอลอนายรู้ได้ยังไงว่านั่นคือตำรวจส่วนสวยเนี่ยก็เป็นห่วงตาหวานมากนะครับพยายามโทรหาเท่าไหร่ก็ไม่ติด ตอนนี้ครับทุกคนเนี่ยต่างกลัวแล้วก็สงสัยกันเองมากๆครับสักพักจอของตาหวานก็ขยับแล้วศพของตาหวานเนี่ยก็ร่วงลงมาครับมีเลือดเต็มหน้าเลยนะไอ้เก่งเนี่ยจึงรีบโทรหาตำรวจให้รีบไปที่ห้องของตาหวานโดยด่วนส่วนแว่นเนี่ยก็โทรหาอ้วนนะครับแต่ก็ไม่ติด เห็นบอกว่าแบบแค่สิบห้านาทีแต่ทำไมยังไม่ถึงสักที จนสักพักนะครับก็มีใครไม่รู้นะครับมาขยับโน้ตบุ๊กของตาหวานนะครับไปวางไว้บนโต๊ะ แล้วก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาเก่ง จากอ้วนแต่ไม่ได้พูดอะไรแต่พอตั้งใจฟังเสียงเนี่ยก็เป็นเสียงรถไฟชนอ้วนจนมือถือพังเลยนะครับซึ่งก็เดาได้ว่าหรือว่าอ้วนเนี่ยโดนรถไฟชนตายนะครับเก่งเนี่ยมันเลยเล่าว่าทุกคนจำได้ไหมจดหมายลาตายของยูมิโกะน่ะเขียนไว้ว่า เธอท้อง แต่ผู้ชายน่ะกลับไล่เธอไปทำแท้ง เธอเลยฆ่าตัวตาย แต่เรากลับไม่เห็นว่าเธอคบกับใครนี่นา สวยเลยบอกว่า เขาอาจจะแอบคบกับใครก็ได้เก่งเลยบอกว่านั่นสิ เธอมีข่าวลือกับผู้ชายตั้งหลายคนไอรอนเนี่ยมันก็เลยเล่าให้ฟังว่า สมัยก่อนน่ะ ฉันชอบไปอ่านหนังสือบนดาดฟ้า อยู่ๆนะยูมิโกะเข้ามาจูบปากฉัน แล้วชวนมีเซ็กแต่หล่อเนี่ยไม่อยากเล่นด้วย ก็เลยไม่ได้ทำอะไรนะ ส่วนแว่นเนี่ยก็บอกว่า เมื่อก่อนน่ะตอนฉันขึ้นไปบนดาดฟ้าเห็นยูมิโกะไปยืนบนตึกเลยเรียกให้ลงมา เพราะมันอันตรายมาก แต่ยูมิโกะน่ะ ดันสั่งให้ฉันน่ะทำท่าอะไรไม่รู้ตลกตลกเป็นหมาเป็นลิงเก่งมาเลยบอกว่าผู้ชายทุกคนน่ะ มักจะโดนยูมิโกะปั่นหัวด้วยคำว่าเหงา ผู้หญิงแบบนั้นน่ะไม่น่าตายเพราะผู้ชายได้หรอก จดหมายลาตายนั้นน่ะต้องปลอมขึ้นมาแน่ๆ และฉันรู้แล้วว่าใครเป็นคนทำคนทำก็คือ ฟึบ ทันใดนั้นจอของเก่งก็ดับไปนะครับผม จังหวะมึงดีจริงๆนะฮะภาพตัดมาอีกทีนะเป็นอ้วนเนี่ยไปถึงบ้านของตาหวานแล้วแต่พอหันมาอีกทีนะครับอ้วนก็เจอกับใครบางคนนะฮะและภาพก็ตัดมาอีกทีที่บ้านแว่นนะครับซึ่งอยู่ๆก็มีใครบางคนเดินเข้ามาในร้าน แว่นเนี่ยพยายามเดินหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอจนแว่นเนี่ยเดินมาที่คอมอีกครั้งแต่ฆาตกรเนี่ยก็ได้เอามีดแทงแว่นข้างหลังจนตายเลยนะฮะไอ้หลอเนี่ยก็เลยบอกว่า ฉันรู้แล้วทำไมต้องเป็นวันนี้ วันนี้เนี่ยเป็นวันตายของยูมิโกะนั่นเอง เหลือสักพักนะครับก็มีคนมากดออดบ้านหลอออดออดออด สวยเลยบอกว่า นั่นฆาตกรใช่ไหมเดี๋ยวฉันโทรหาตำรวจให้นะหล่อมันก็พูดต่อว่า ฉันจำได้แล้ว ยูมิโกะน่ะ เคยบอกฉันว่าอีกเจ็ดปีน่ะ ฉันจะแต่งงาน ซึ่งมันก็คือปีนี้นี่เอง และฉันรู้แล้วว่าใครฆ่าพวกเราและใครเป็นคนที่คบกับยูมิโกะในตอนนั้นและคนนั้นก็คือ ทันใดนั้นนะครับก็มีคนพังหน้าต่างและโยนถุงแก๊สเข้ามานะครับแล้วก็เขวี้ยงไฟแช็กเข้ามานะครับ ทำให้หลอเนี่ยโดนไฟคลอกตายนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับเหลือสวยแค่คนเดียวที่อยู่บนจอแล้วนะสวยเนี่ยก็เลยโทรหาแม่ของยูมิโกะเพื่อจะถามว่าตอนสมัยเรียนเนี่ยยูมิโกะคบกับใคร จนแม่ของยูมิโกะเนี่ยบอกว่ายูมิโกะคบกับผู้หญิงและทันใดนั้นเองนะครับตาหวานที่อยู่ข้างหลังสวยเนี่ยก็บอกว่าฉันเองแหละ และศพของอ้วนนะครับก็โผล่อยู่ในห้องของตาหวาน ตาหวานเข้ามาที่ห้องของสวยด้วยกุญแจสำรอง แล้ววางไว้ตรงรูปคู่ของเธอกับตาหวานนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นไปได้ว่าทั้งสองคนเนี่ย ทั้งตาหวานแล้วก็สวยเนี่ยน่าจะรักกันมากๆนะครับตาหวานจึงยกโทรศัพท์ของคาซุมะขึ้นมาให้สวยดูซึ่งข้างในนั้นเนี่ยเป็นรูปของสวยที่ยืนอยู่กับยูมิโกะ ตาหวานจึงบอกว่าเป็นเธอใช่ไหม แล้วภาพก็ย้อนกลับไปในสมัยเรียนเป็นยูมิโกะกับตาหวานเนี่ยกำลังจูบกันอยู่ และสวยเนี่ยผ่านมาเห็นพอดี ยูมิโกะเนี่ยจึงยิ้มเยาะใส่สวยนะครับสวยเนี่ยเลยแค้นมากตั้งใจจะฆ่ายูมิโกะในวันนั้นเอง จึงวางแผนด้วยการเอายาให้เพื่อนๆทุกคนกินจนเมาแต่ตัวเองเนี่ยไม่ยอมกิน และขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อไปหายูมิโกะ สวยชักมีดออกมาและสั่งให้ยูมิโกะไปยืนตรงขอบตึก และสั่งให้ยูมิโกะโดดลงไปซะ ซึ่งพอดีว่าคาซุมะที่นั่งเมาอยู่บนดาดฟ้าเนี่ย ก็ได้ถ่ายรูปเอาไว้ และมีเพื่อนผู้ชายคนอื่นๆตามขึ้นมา ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้นะครับเป็นสถานการณ์เหมือนตอนเริ่มเรื่องนะครับยูมิโกะเห็นว่ามีคนขึ้นมาเยอะเลยจะตะโกนขอความช่วยเหลือแต่สวยเนี่ยก็ผลักยูมิโกะตกจากตึกซะก่อนภาพตัดกลับไปที่ปัจจุบันอีกครั้งตาหวานเดินเข้ามาใกล้และถามว่า เธออิจฉายูมิโกะใช่ไหม และเธอ ไปอยู่กับยูมิโกะซะเถอะ ซึ่งข้างหลังเนี่ยเป็นวิญญาณของยูมิโกะยืนยิ้มอยู่นะครับแล้วหนังก็จบเพียงเท่านี้ครับซึ่งจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเรียกได้ว่าเป็นเหมือนละครสั้นของญี่ปุ่นนะครับและเขาเนี่ยก็จะมีอีกตอนนึงนะครับเป็นตอนที่เฉลยเบื้องหลังว่าการฆาตกรรมเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วมีใครเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดด้วยนะครับผม พอเพื่อนๆฟังสปอยหนังเรื่องนี้จบเนี่ยก็จะเกิดคำถามใช่ไหมครับว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับและหลังจากนี้ก็คือการเฉลยนะครับว่าใครอยู่เบื้องหลังในเหตุการณ์ฆาตกรรมครั้งนี้ครับพอตาหวานรู้แล้วเนี่ยว่าคนที่ฆ่ายูมิโกะคนที่เธอรักเนี่ยคือสวย ก็เลยวางแผนว่าจะฆ่าเพื่อนทุกคนนะครับ เลยชวนไอ้เก่งเนี่ยมาเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดด้วยนะครับ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าจากในจอเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะแบบเป็นห้องใหญ่ๆใช่ไหมครับแต่เก่งเนี่ยจะอยู่ที่ห้องแบบเล็กๆแคบๆซึ่งจริงๆแล้วห้องนั้นเนี่ย ก็คือเป็นหนึ่งในห้องของตาหวานนะครับก็คือตาหวานกับไอ้เก่งเนี่ยอยู่ในบ้านเดียวกันนะครับและจะสังเกตได้เลยครับว่าเวลาเกิดเรื่อง เวลามีใครตายเนี่ย ไอ้เก่งเนี่ยมันจะเหมือนแบบพักหน้าจอตลอดนะครับและการตายของอ้วนเนี่ยก็เกิดจากการที่อ้วนเนี่ย ไปหาตาหวานที่บ้านไอ้เก่งเนี่ยเห็นแล้วก็เลยเอามีดแทงอ้วนจนตายนะครับแล้วก็ค่อยไปค่ายแว่นแล้วก็ค่ายหล่อตามลำดับนะครับส่วนตาหวานเนี่ยที่เหมือนจะตายเป็นคนแรกเนี่ยจริงๆแล้วนะนั่นไม่ใช่เลือดนะครับเป็นแค่น้ำแดงราดบนหัวแล้วก็แกล้งทำเป็นเฟกแบบล้มลงไปหน้ากล้องให้ทุกคนคิดว่าเธอตายไปแล้วนั่นเองนะครับและการที่บ้านของคาซุมะไฟไหม้เนี่ยก็เกิดจากการที่ตัวตาหวานเนี่ย มันไปแอบตั้งเวลาวางเพลิงไว้นั่นเองนะครับและสาเหตุที่ตาหวานต้องฆ่าทุกคนเนี่ย ก็เพราะยูมิโกะเนี่ยชอบพูดว่าเหงา ตาหวานก็เลยฆ่าทุกคนให้ไปอยู่กับยูมิโกะจะได้ไม่เหงานะครับสรุปแล้วนะครับแรงจูงใจในเรื่องนี้นะครับก็คือเกิดจากการหึงหวงนั่นเองนะครับแต่เป็นการหึงหวงจากผู้หญิงรักผู้หญิงนะฮะผู้ชายทั้งเรื่องเนี่ยพลอยซวยติดร่างแหไปด้วยนะครับและหลังจากนี้ก็คือความรู้สึกที่ผมได้ดูนะครับผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้นะครับมันมีลูกล่อลูกหลอกลูกชนค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับอย่างที่ผมบอกตอนต้นเรื่องนะครับว่าอยากให้ทุกท่านที่ฟังสปอยเนี่ยตั้งใจฟัง ว่าแบบบทพูดและก็การกระทำของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันบอกอะไรบ้างซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับที่สวยมันบอกว่าฉันเนี่ยอยากทำงานอยู่บ้านมากกว่าฉันจะได้ไม่ต้องแต่งหน้าด้วยไอ้หล่อเนี่ยมันก็เลยบอกว่าเธอเนี่ย หมดความเป็นผู้หญิงไปแล้วเหรอซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าสงสัยคือถ้ามึงหมดความเป็นผู้หญิงคือมึงไม่ชอบผู้ชายแล้วเหรอ อะไรอย่างนี้นะครับและอย่างที่สองเนี่ยเวลาตาหวานเป็นอะไรเนี่ยสวยเนี่ยจะรู้สึกเป็นห่วงตาหวานเป็นพิเศษเลยนะครับพยายามรีบโทรหาตำรวจพยายามให้ใครก็ได้ไปหาตาหวานที่บ้าน แล้วยิ่งอย่างที่สามนะครับตอนที่ตาหวานมาถึงบ้านเนี่ยวางกุญแจสำรองเนี่ย ก็มีรูปคู่ตาหวานกับสวยอยู่ด้วยกัน ซึ่งมันก็เป็นไปได้ว่าสวยเนี่ยน่าจะหลงรักตาหวานนะครับ แล้วตาหวานเนี่ยน่าจะหลงรักยูมิโกะนะ มันเลยกลายเป็นเหมือนรักสามเศร้านะครับผมก็เลยเกิดเหตุฆาตกรรมในครั้งนี้นะฮะ และอย่างลูกหลอกเนี่ยก็อย่างเช่นตำรวจสองคนที่ไปหาแว่นที่บ้านไปหาสวย โทรไปหาไอ้หล่อซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยตำรวจมันจะมีเกี่ยวข้องอะไรกับเนื้อเรื่องหรือเปล่าวะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นลูกหลอกทำให้คนดูคิดว่าคาซุมะเนี่ยเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าครับทั้งๆที่คาซุมะเนี่ย ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคาซุมะเนี่ยแค่เป็นคนที่ถ่ายรูปไว้ได้ แล้วในเรื่องเนี่ย เราเนี่ยจะไม่เห็นหน้าคาซุมะนะจะเห็นเป็นแค่แบบร่างในอดีตตอนเป็นมัธยมแล้วแบบก้มหน้าเมาอยู่ด้วย มันก็เลยยิ่งทำให้น่าสงสัยแล้วพุ่งไปเน้นไปที่คาซุมะมากๆเลยนะครับมันเนี่ยซึ่งคาซุมะเนี่ยคือตัวหลอกชั้นดีเลยนะแล้วพอเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้และยังยืนยันศพไม่ได้เนี่ยว่าเป็นคาซุมะหรือเปล่า ไอตัวละครคาซุมะเนี่ยมันเลยกลายเป็นเหมือนตัวละครที่แทบจะไม่มีอยู่จริงแล้วก็เป็นลูกหลอกคนดูทั้งเรื่องเลยนะครับจริงๆแล้วละครสั้นเรื่องนี้เนี่ยมีความยาวแค่สี่สิบห้านาทีเท่านั้นเองนะครับแต่สามารถดึงคนดูให้อยู่หมัดแล้วก็ดูได้จนจบเรื่องเลยนะครับ แล้วทุกท่านที่ฟังสปอยเรื่องนี้เนี่ยพอเดากันถูกไหมครับว่าใครคือฆาตกรครับ
และหนังเรื่องนี้นะครับผมให้คะแนนไปที่ เจ็ด คะแนนเลยครับ
แล้วทุกท่านที่ฟังสปอยคลิปนี้นะครับก่อนที่จะฟังเฉลยเนี่ยมีใครคิดวิเคราะห์ยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับและถ้าอยากจะสนับสนุนเรานะครับก็สามารถสมัครสมาชิกเพื่อจะเอาน้องปลาไปเลี้ยงต่อท้ายชื่อได้เลยนะครับเวลาคอมเมนต์เนี่ยก็จะมีน้องปลาโผล่ขึ้นมาท้ายชื่อด้วยนะและถ้าชอบฟังสปอยหนังนอกกระแสนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครและเพื่อเป็นแรงใจกับผมด้วยนะครับผมกด Subscribe ตรงนี้ได้เลยนะฮะ และสามารถฟังสปอยหนังอื่นๆได้จากตรงนี้เนี่ยนะครับผมกดลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะ ส่วนคลิปนี้ครับผมโอมก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ